Herd Immunity นะคะหรือภูมิคุ้มกันหมู่เป็นภาวะที่ประชากรส่วนใหญ่ของสังคมมีภูมิคุ้มกันโรคและคนเหล่านี้มีจำนวนมากพอที่ช่วยป้องกันการแพร่ระบาดซ้ำของโรคนี้ได้ในอนาคตซึ่งภูมิคุ้มกันหมู่นั้นอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในช่วงที่บุคคลนั้นป่วยและหายจากโรคหรืออาจเกิดจากการฉีดวัคซีนผลจากภูมิคุ้มกันหมู่นะคะทำให้สมาชิกส่วนที่ยังไม่มีภูมิหรือร่างกายอ่อนแอจะได้รับการปกป้องรวมหมู่นี้ได้โดยอัตโนมัติค่ะ
เพราะว่าพาหะที่นำเชื้อโรคจากภายนอกเข้ามาจะไม่สามารถก่อให้เกิดการระบาดเป็นวงกว้างได้ค่ะโอกาสในการติดเชื้อของสมาชิกที่ไร้ภูมิจึงน้อยลงไปด้วยมีการเสนอใช้แนวคิดนี้ในสถานการณ์โรคโควิด -19 ระบาดหนักแต่ว่าหลายฝ่ายเห็นว่ามีความเสี่ยงเกินไปนะคะและอาจทำให้สูญเสียชีวิตคนนับล้านควรเน้นการกักกันโรคและสร้างระยะห่างจากสังคมให้เข้มงวดจริงจังน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดในตอนนี้ค่ะ
มาร่วมก้าวทันไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ STEM วันละคำนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ